เคยลองอยากย้ายตารางปรับขนาดแต่หาปุ่มไม่เจอกันบ้างไหมครับ เช่นแบบนี้ ไปเป็นแบบนี้ ขั้นตอนแรกให้เราสร้างตารางขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นตารางอะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มไปกันเลย 1. ปุ่มต่างๆ อยู่ตรงไหนบ้าง หลังจากที่เราสร้างตารางกันแล้ว ให้เอาเมาส์ไปวางไว้ที่ส่วนที่เป็นตาราง เราจะเห็นไอคอนสี่เหลี่ยม 2 อัน คือทางซ้ายบนและขวาล่างนะครับ เราจะเริ่มอธิบายไปกันทีละอันเลย 2. ไอคอนซ้ายบน อักษรซ้ายบนที่มีลูกศรสี่ทิศนี้ หากคลิกไปเฉยๆ จะเป็นการ select all นะครับ เพื่อใช้ตกแต่งตารางทั้งหมดแบบภาพรวม แต่ถ้าหากอยากขยับตารางให้คลิกค้างที่ปุ่มนี้แล้วกดลากได้เลยครับ 3. ไอคอนขวาล่าง ไอคอนนี้จะมีลูกศรชี้ทิศทะแยงมุมอยู่ เป็นการลดและเพิ่มขนาดตารางแบบภาพรวมนะครับ จากภาพเราจะเห็นว่าตารางของเรามันยังไม่ match ไปกับหน้ากระดาษ ให้เราใช้ไอคอนนี้ลากได้เลยครับ และนี่คือการย้ายตารางเบื้องต้นที่ผมรวบรวมมาและย่อเพื่อให้กระชับนะครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์โปรดบันทึกไว้เพื่อดูในภายหลัง หรือแชร์ต่อให้เพื่อนด้วยนะครับ และหากชอบคลิปนี้โปรดกดหัวใจและคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ